สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ข้าวกล่องจากโรงงานนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2ที่ผมทำนะครับผม ก็วันนี้เป็น นะครับ ก็จะเป็น ยำปลากระป๋อง นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผม เราก็จะเอาปลากระป๋องออกมาก่อนนะ พร้อมเครื่องเคียง เหมือนเดิม เราก็จะเปิดปลากระป๋องก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ราดลงไปเลย นี่นะครับ ราดลงไปเลย อุ๊ยเดี๋ยวเอามือจับสกปรก นี่นะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็คลุกนะครับ แค่นี้เอง เราก็ได้ยำปลากระป๋องที่แสนอร่อยนะครับ นี่นะครับ เรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือ ข้าวหอมเหมือนเดิมครับผม อร่อยมากครับผม วันนี้วันที่ 27 ตั้งแต่วันที่ 1 ตั้งแต่เจ้านายกับแม่ครัวทำอาหารให้กินอ่ะ ก็คือ 27 วันอาหารไม่ซ้ำกันเลยนะ อร่อยทุกวันด้วย จะบอกว่า 27 วันเนี้ยเป็นวันที่ คืออบอุ่นมากอ่ะ เหมือนกับ แม่พ่อเราห่อกับข้าวให้เรากินที่ทำงานอ่ะ เหมือนเราไปเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ย เคยไหม คือไปทำงานด้วยแล้วก็ได้กินข้าวของแม่เราไง เนาะ อาหารแบบพื้นๆที่เรากินกันไงแต่ก็ อบอุ่นไงจริงนะ แค่ปลากระป๋องแค่นี้ไงเราก็อบอุ่นแล้วนะพูดถึงนะ ก็คือทุกคนก็ได้กินแบบนี้ไง นะ กินเหมือนกันหมด อร่อยครับ ผมให้กำลังใจทุกคนนะ พูดถึงคนที่แบบ กำลังท้อแท้กับชีวิตอะเศรษฐกิจแบบนี้นะ คือสู้อะสู้ไปด้วยกันนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม จะบอกว่า เดือนหนึ่งที่เราได้ข้าวกล่องไปเนี่ยคืออบอุ่นใจทุกวันเลยอร่อยทุกวัน คลิปนี้สวัสดีครับ